เพิ่งมาใหม่ๆเลยใครเคยใช้ยัง ถ้ายังดูรีวิวก่อน เดี๋ยวตัดสินใจได้ง่ายขึ้น พัดลมระบายความร้อนมือถือ MEMO CX ศูนย์เจ็ด ตัวนี้มีกำลังไฟได้ถึง สิบห้า วัตต์เลยนะ แต่ราคาถูกเกินจะเชื่อเลยล่ะ เปิดกล่องมาได้สายใช้งานนะ ยู เอส บี A to Type C ยาว หนึ่งจุดสอง เมตร มีที่หนีบโทรศัพท์มาให้อีกนะ และแน่นอนมีแผ่นเหล็กมาให้เอาไว้ติด iPad แท็บเล็ต ตัวพัดลมนี้ด้านบนก็จะมีโลโก้ MEMO นะ แล้วก็จะมีฮีตซิงค์สีทองล้อมตัวเครื่องไว้นะนะเท่ดีนะ ด้านที่ติดกับมือถือนี่ก็จะมีแผ่นเพนเทียดีไซน์เป็นวงกลมนะ แล้วก็เป็นแม่เหล็กในตัวด้วยคู่มือมีให้บอก ห้า โวลต์ สาม แอมป์ สิบห้า วัตต์เสียบดูเลยว่ามันจริงหรือเปล่า เสียบสายบอกกำลังไฟวัดขึ้นมา สิบห้า วัตต์ตรงเป๊ะ โอ้โห เริ่มคุ้มเงินแล้วครับพี่ไฟ RGB นี่เปิดปิดไม่ได้นะ แต่มีจุดเด่นอยู่ตรงข้างบนนี่เปิดฝาทำความสะอาดได้นะ แล้วก็ทีนี้ไอ้ที่คีบโทรศัพท์ก็เสียบไว้อย่างนี้เลยครับผมใช้งานได้ทันทีเลยนะเนี่ย เวลาพกไปไหนมาไหนก็ดึงที่คีบโทรศัพท์ออกมาแล้วก็พับไว้ด้านข้างแบบนี้มันจะได้ไม่เกะกะนะ เออเท่ไปอีกแบบ และแน่นอน iPhone สิบสอง ขึ้นไปไม่ต้องใช้ที่คีบแปะเข้าไปเลยครับ มีแม่เหล็กในตัวอยู่ละ ส่วน Android ใครอยากเท่บ้างก็มีแผ่นเหล็กตัวนี้ด้านหลังไปกาวสองหน้าแปะปุ๊บเอาพัดลมติดใช้งานได้ทันทีเหมือนกันนะ iPad ก็ใช้ได้เหมือนกันลองเอามือจับดูนะมันร้อนตรงไหนสุดๆนะเอาแปะตรงนั้นเลยครับพัดลมลองเสียบสายทิ้งไว้สักแป๊บวัดอุณหภูมิดูนะทำได้ต่ำสุดก็ลบหนึ่งองศาครับพี่แล้วอุณหภูมิห้องที่ทดลองนี่ก็สามสิบกว่าองศานะโอ้น้ำหยดติ๋งๆเลยเว้ยโอเคจุดเด่นของพัดลม MEMO CX ศูนย์เจ็ด ตัวนี้อยู่ที่กำลังวัตต์นะแล้วก็ราคาที่มันถูกนะก็สามารถถอดทำความสะอาดได้อีกจุดที่ไม่ชอบก็คือปิดเปิดไฟ RGB ไม่ได้เออลืมบอกไปเสียงพัดลมนี่เงียบใช้ได้เลยนะตัวเนี้ยโอเคจบรีวิว